ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับ FC soonthornchai นะครับในคลิปนี้จะพามาชมลักษณะของไม้กระถางมงคลไม้ประดับมงคลสวยงาม ยอดนิยมอีกหนึ่งสายพันธุ์ และนี่ก็คือ คล้าริบบิ้นครับผม ขอบใบเป็นคลื่นนะครับ พื้นใบด้านบนเนี่ยเป็นสีเขียวเข้ม ด้านล่างเนี่ยครับสวยงามตรงนี้เช่นกัน พื้นใบ ออกเป็นสี น้ำตาลนะฮะ น้ำตาลเข้มนะฮะ นี่ครับ นี่คือความสวยงามของเขา ด้านบนสีเขียวเข้ม ด้านล่าง ออกสีน้ำตาลแดงเนี่ยเข้มๆแบบนี้สวยงามมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ พื้นใบแล้วก็ก้านใบก็จะเป็นมีขนนะครับมีขน เล็กๆอยู่ทั่วแผ่นใบเลยนะเนี่ย การปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์ก็คือการแยกกอนะครับผม ดินที่ใช้ปลูกเป็นดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดีนะครับ การบำรุงดูแลรักษาใช้ปุ๋ยลายช้าหรือว่าปุ๋ยคอกก็สามารถ ทำได้เช่นกันครับสวยงามมาก ผมเองก็ได้นำมาปลูกเลี้ยงปีกว่านะครับ วันนี้เขาได้โชว์ดอกให้เห็นแล้วนะครับ นี่ครับผม ลักษณะดอกเป็น คล้ายๆกับ กลุ่มของช่อดอกนั้นเรียงสลับค่อนข้างเยอะเลยฮะ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปัน นะครับดอกของเขาจะอยู่ที่โคนต้นนะก็จะมีดอกไม้หลากหลายชนิดที่ มีดอกอยู่ช่วงโคนต้นนะคล้าริบบิ้นก็ เช่นกันครับมีดอกลักษณะนี้ครับ เป็นช่อดอกที่แตกมาจากโคนต้นนะครับผม เนี่ย พามาชมกันนิดนึงนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะ ต้องการ ทราบเหมือนกันว่าดอกเขาเป็นอย่างไรเนี่ยผ่านไปปีกว่าแล้วโชว์ดอกแล้วเนี่ย ก็เป็นไม้ประดับมงคลตามความเชื่อก็คือ ด้านดึงดูดทรัพย์นะครับเสริมดวงค้าขายนะครับ เนี่ย แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะครับ เนี่ย ดูพื้นใบด้านหลังนี่สวยงามเนี่ยอันนี้คือความโดดเด่นของเขาครับ คล้าริบบิ้นครับผม ดอกสวยๆเลยครับผม ท่านใดที่ปลูกเลี้ยงอยู่ก็ นี่ครับ นี่คือผลงานผลลัพธ์ จากการปลูกเลี้ยงดูแลมาเนี่ย ก็ดินที่ใช้ปลูกให้โล่งโปร่งดีก็เติมกาบมะพร้าวสับไปนะผสม จะช่วยได้มาก นะ หรือถ้าไม่มีก็เป็นดินร่วนทั่วไปหรือว่าดินปลูกทั่วไปครับเป็นพืชที่ปลูก เลี้ยงง่ายนะทนต่อโรค นะ การรดน้ำเนี่ยสำคัญมาก สัปดาห์หนึ่งนะครับ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็การ เรียกว่า บริเวณหรือว่า ลักษณะทางกายภาพที่เขาชื่นชอบก็จะเป็น บริเวณร่มลำไรหรือว่าแสงแดด 40-50% หรือว่าแดดครึ่งวันนะครับผม ถ้าแดดแรงมากก็จะ มีผลกับใบของเขานะครับ เนี่ย เจอแสงแดดมากก็จะประมาณนี้ครับ ใบก็จะเหี่ยวเฉาได้อันนี้คือยอดอ่อนที่แตกมาแล้วเจอกับ บางจังหวะที่มีแสงแดดนั่นเองนะครับผม ก็ระมัดระวังเรื่องแสงนิดนึงครับ เนี่ย การรดน้ำไม่ต้องบ่อยครับ เติมปุ๋ย คอกนับ 2-3 เดือนครั้งนะครับผม เนี่ย ครับผมก็คาดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจปลูกเลี้ยงดูแลคล้าริบบิ้นครับผม ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ